รุ่งเช้าอาทิตย์ฉายแสง พิเภกก็ให้ลั่นฆ้องชัยเป็นสัญญาณเคลื่อนทัพ ชัยยามพวานถือธงโบกสะบัดนำหน้าทัพ พระรามและพระลักษณ์ขึ้นรถศึกสง่างามดั่งพญาราชสีห์เสียงแตรสังปี่กลอง ประโคมเพลงชัยกังวานไปทั่วนภาอากาศ กระบวนทัพรูปมังกรเคลื่อนข้ามมหาสมุทรหนุนเนืองกันไปไม่ขาดสาย เหล่าเทวดานางฟ้าโปรยดอกไม้อวยชัยแก่ทัพองค์พระรามตลอดเส้นทาง ในที่สุดกองทัพอันเกรียงไกรของพระรามก็ข้ามถึงฝั่งย่างเหยียบแผ่นดินกรุงลงกา ยักษ์กองคอยเหตุเห็นทัพพระรามข้ามมหาสมุทรก็รีบเข้าไปกราบทูลทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกาแสนเจ็บใจ สู้อุตส่าห์วางแผนตัดศึกหลายครั้งข้าศึกก็ยังบุกบั่นมาเหยียบแผ่นดินจนได้